แน่นะคะ เอพยัญชนะตัวนี้นะคะที่เราจะเรียนกันนะคะ ตัวนี้นะคะคือตัวชิอึดนะคะชิอึด จะออกเสียงชอช้างแบบพ่นลมนะคะพ่นลมแบบไหนนักเรียนเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นักเรียนหน้าตาตัวนี้เนี่ยคล้ายกับตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้คือตัวชีอึดนะคะ ตัวชีอึด แต่ตัวชีอึดเนี่ยคือที่เราเรียนกันตอนนี้นะคะ เห็นไหมว่าเขามีอะไรอยู่ด้านบน มีผมด้วยนะคะ มีผมอยู่ข้างบนขีดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้เนี่ยหน้าตาคล้ายกันเลย เพราะฉะนั้นเขาจะออกเสียงคล้ายๆกันด้วยเพียงแต่ว่า เดี๋ยวครูเขียนผสมสระอาเข้าไปนะคะ ตัวนี้นักเรียนดูตัวแรกให้ดีนะคะ ชีอึดกับอาชื่ออารวมกันเป็นชานะคะเออเก่งมาก
ชา
แต่อันนี้นะคะเขาออกเสียงชอช้างพ่นลมนะคะ เพราะฉะนั้นเขาออกเสียงชื่อนะคะ ชื่ออาชื่ออาชา เพราะฉะนั้นคำนี้ชาคำนี้ชา ชา ชา นะคะ ชา ชา อ่านักเรียนถ้ามีอ่า เรียกว่าไงทิชชู่นะคะ หยิบขึ้นมานะคะ แล้วก็ลองออกเสียงคำแรกนะคะ ชา ถ้าเกิดทิชชู่ปลิวผิดนะลูกคำนี้เนี่ยคำแรกเนี่ยต้องทิชชู่ไม่ปลิวนะคะ ต้องออกเสียงแบบปกติเลยไม่ต้องพ่นลมก็คือชา ชา แต่ว่าคำนี้นะคะ ถ้าหนูออกเสียงแล้วทิชชู่ปลิวนะคะ ถือว่าหนูออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ ชาอ่าทิชชู่ก็จะปลิวอย่างนี้นะคะ ลองออกเสียงที่บ้านดูนะคะคำแรก ชา คำที่สอง ชา โอเคนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีการเขียนตัวชิอึดนะคะ เสียงชื่อเสียงชอช้างพ่นลมของเรานะคะ เป็นยังไงกันนะคะ เริ่มจาก step แรกนะคะ step แรกนักเรียนตั้งใจดูนะลูก วาดผมเขาลงมาก่อนนะคะ เขียนผมเขาก่อน ตามด้วยอันนี้นะคะอ่า step ที่สามลากลงมา step ที่สี่เขียนหางให้เขาอย่างนี้นะคะอ่าพร้อมนะคะ ดูอีกรอบนึงอ่าผมก่อน ตามอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ โอเคนะคะ นักเรียนเวลาเขียนเนี่ยดูตรงนี้ประกอบไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วหนูจะเข้าใจมากขึ้น คราวนี้เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ตรงนี้กันบ้าง เดี๋ยวครูเนี่ยจะสุ่มเลขที่ให้มาช่วยครูหน่อยนะคะ ว่าแต่ละคำเนี่ยมันจะออกเสียงอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอเป็นวันนี้วันที่สิบสามเลขที่สิบสามอยู่ไหม สิบสาม อยู่ไหมลูก อยู่เสียหายหน่อยค่ะ สิบสาม เอ๊ะสิบสามขาดใช่ไหมคะ ถ้าสิบสามขาดนะคะครูจะขอเรียกเป็นเลขที่สิบสี่ค่ะสิบสี่อยู่ไหมลูก
ค่ะค่ะอยู่ค่ะ
สิบสี่ดีมากสิบสี่คือใครคะ
หนูเองค่ะ
หนูเองนะคะอ่ะเดี๋ยวหนูมาช่วยครูได้ไหมลูกตรงนี้
อ่าค่ะ
โอเคนะคะคำแรกนะคะชีอึดกับอาชื่ออาเป็นชานะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคคำที่สองไหนหนูมาช่วยครูหน่อยลูกชื่อยาเป็น
ชาอืมชา
ชา ชานะคะชาอ่าต่อมานะคะชื่ออเป็น
จอ
ช่อช่อนะลูกช่อช่อดอกไม้นะลูกช่อดอกไม้ช่อ
อ อ
โอเคนะคะต่อมา ชื่อยอเป็น
จอ
ช่อนะคะเก่งมากนะคะต่อมาชื่อโอเป็น
โจ
โชนะคะโชออกเสียงพ่นลมลูกโชให้ทิชชู่มันปลิวไปเลยนะคะต่อมา
โอ
ชื่อโยเป็น
โจ
เชียวไอ้เก่งต่อมาชื่ออูเป็น
ตู
ชูนะคะโอเคต่อไปชื่อยูเป็น
ชิว
ชูโอเคต่อมาชื่ออือเป็น
ชื่อ
ชื่อและสุดท้ายชื่ออีเป็น
ที่
ที่นะคะครูเก่งมากนะคะเลขที่สิบสี่ครูตบมือให้นะคะคำว่าตบมือภาษาเกาหลีนะคะอ่าพูดว่าผักสู้นะคะผักสู้อาจ อาจจะดูไม่ทันนะคะผักสู้นะคะคำนี้อ่านว่าผักคำนี้อ่านว่าสู้รวมกันเป็นผักสู้นะคะตบมือนะคะอันนี้นะคะด้านล่างเช่นเคยนะคะนักเรียนเดี๋ยวหนูไปคัดมาให้เรียบร้อยนะคะทั้งหมดนี้เลยนะคะแล้วก็ลองอ่านดูด้วยเนาะว่าอันนี้อ่านว่าอะไรคีชะลองออกเสียงพ่นลมตามเขาอันนี้ภูชอหนูก็ออกเสียงตามนะคะนี่ชีมาอย่างนี้นะคะกระโปรงแล้วก็อ่านไปเรื่อยๆนะคะแล้วด้านล่างก็มาทำแบบฝึกหัดนะคะว่าเอ้ยที่หนูอ่านไปข้างบนเรียนไปข้างบนเนี่ยจำได้ไหมว่าคำนี้คืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นเราจะข้ามไปที่พยัญชนะต่อไปแล้วนะคะพยัญชนะตัวต่อไปนะคะคือตัวขี้อึกนะคะตัวขี้อึกออกเสียงคือ คือนะคะคอควายแบบพ่นลมนะคะนักเรียนก่อนอื่นนะคะเรามาดู อันนี้กันก่อนนะคะเปรียบเทียบนิดหนึ่งนะคะ เปรียบเทียบนะคะตัวนี้นะคะ พยัญชนะตัวแรกของภาษาเกาหลีคือตัวคียอกนะคะเสียงคอควายแบบปกติปกติเลยนะคะแต่ตัวที่เรากำลังจะเรียนกันตอนนี้หน้าตาคล้ายๆกันนั่นแหละนะคะนักเรียนแต่เขาตัวขี้อึกนะคะคียอก เสียงคอควายปกติเสียงคือนะคะขี้อึกเสียงคอควายพ่นลมเสียงคือนะคะเดี๋ยวครูจะเอามาผสมกับสระโอละกันนะคะสระโออ่าโอเขียนตรงนี้นะคะสระโอเขียนตรงนี้แล้วก็อันนี้ โค กับโคนะคะคือโอเป็นโค คือโอเป็นโค โค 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 โอเคนะคะเห็นไหมว่าเสียงต่างกันนะลูกอันนี้เสียงคอควายจะเบาหน่อยนะคะโค ทิชชู่ไม่ปลิวนะ โคอ่าพ่นลมออกมานะคะทิชชู่ก็จะปลิวนะคะโค โคโอเคนะ มาเรามาดูวิธีการเขียนด้านล่างกันก่อนนะคะตัวขี้อึกเนี่ยมีการเขียนทั้งหมดสอง step ด้วยกันนะคะง่ายๆเลย step แรกเราเขียนเหมือนตัวคียอกเลยลูกนะคะลากอ่ะขออภัยนะ สะดุดนิดนึง อ่ะ ลากลงมานะคะซ้ายไปขวาบนลงอ่ะซ้ายไปขวาบนลงล่างนะคะเหมือนตัวคียอกเต๊ะเลยนะคะ step ที่สองนะคะแล้วก็ลากมาอย่างนี้เลยนะลูกนะคะอีกรอบนึงนะคะเผื่อใครไม่ทันนะคะซ้ายไปขวาบนลงล่างนะคะแล้วก็อันนี้นะคะ เท่านี้เองเราก็ได้ตัวขี้อึกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะคะว่าจะมีใครพอช่วยครูได้บ้างนะคะเดือนนี้เดือนกรกฎาเป็นเดือนที่เจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นครูขอเลขที่เจ็ดหน่อยเซฮายหน่อยลูก อยู่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคเลขที่เจ็ดพอจะช่วยเหลือครูได้ไหมคะตรงนี้
อยู่ ได้ค่ะ
โอเคนะคะเลขที่เจ็ดนะคะดูนะลูกพยางค์อ่ะไม่ใช่พยางค์แรกช่องแรกนะคะมันคือคือกับ r รวมกันคือ r เป็น ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นช่องที่สองของเราคือยาเป็น
ค่ะ
ค่ะโอ้เก่งมากนะคะต่อมานะคะคืออเป็น
คอ
คอนะคะเก่งมากต่อมาคือยอเป็น
เคียว
ยอดีมากเลยลูกต่อมาคือโอเป็น
โค
โอนะคะต่อมาคือโยเป็น
เคียว
โยนะคะต่อไปคืออูเป็น
คู่
คู่นะคะเออเหมือนแบบมีรองเท้าหนึ่งคู่อะไรอย่างนั้นเลยนะคะต่อมาคือยูเป็น
Q
อ่าต่อมาคืออือเป็น
크
คือนะคะ และสุดท้ายคืออีเป็น
키
นะคะ เพื่อนๆทางบ้านระหว่างที่ครูสอบถามเพื่อนนะคะ ให้เพื่อนช่วยพูดอย่างเงี้ย หนูก็ลองพูดฝึกพูดไปที่บ้านด้วยก็ได้นะคะ เริ่มตั้งแต่คาเคียคอเคียวคอเคียวคูคิวคือขีอย่างนี้ก็ได้นะคะ ลองพูดไปทีละคำสองคำนะคะ ฝึกให้มันออกเสียงออกมานะคะ ถ้าเราเรียนภาษาแล้วการออกเสียงเราเนี่ยเราไม่ยอมออกเสียงเอาแต่พูดในใจนะคะ เราจะไม่ได้ฝึกลิ้น ฝึกรูปปากในการออกเสียงนะคะ เพราะเวลาเรามาเรียนกันในห้อง หรือว่าเวลาครูให้หนูพูดจริงๆนะคะ ลิ้นจะแข็งปากจะแข็งทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแบบชะงักไปหมดเลยนะ เหมือนเราแบบแช่แข็งอยู่อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นฝึกพูดฝึกออกเสียงบ่อยๆนะคะ เพื่อผลประโยชน์เพื่อตัวหนูเองนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ด้านล่างนะคะ ไปทำการคัดมาให้ดีนะคะ คัดให้สวยงามเลยนะคะอันนี้คุกกี้นะคะ คุกกี้ก็คืออะไรคุกกี้นั่นเองนะคะ อันนี้ 커피 นะคะ อันนี้ตัวนี้หนูยังไม่ได้เรียนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะได้เรียนนะคะ 커피 ก็เหมือนภาษาอังกฤษเลย coffee ก็คือกาแฟนะคะ อันนี้ก็คาดือนะคะ ก็เหมือนกับคำว่า card ใช่ไหมคะ C A R D นะคะ card ใช่ไหมคะ ของภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นของเกาหลีเนี่ยมีทับศัพท์ภาษาอังกฤษหลายคำเลย ด้านล่างก็ใช่นะคะ เค้กคือนะคะ เค้กคือก็คือเค้กนั่นเองนะคะ <laughs> มีอะไรอีก คาเมรานะคะ กล้องถ่ายรูปเขาก็คาเมราไปเลยนะคะ เห็นไหมเออ มันสนุกนะคะ หลายๆคำเราก็ไม่ต้องคิดมากเลย มันคล้ายๆกับภาษาอังกฤษเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูตรงนี้กันนะคะ ฝั่งนี้หน้านี้นะคะ ตัวที่อึดนักเรียนเขาหน้าตาเหมือนสระไอเหมือนตัว E ในภาษาอังกฤษเลยเนาะ ตัวนี้ที่อึดนะคะ เสียงเขาจะเป็นเสียงทอทหารแบบพ่นลมนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะคะ ตัวนี้นะคะที่เราเคยเรียนกันไปครั้งแรกๆเลยนะคะ ตัวนี้คือตัวทีกึดใช่ไหมคะ จะออกเสียงทอทหารนะคะ แบบยังไง แบบ basic basic แบบธรรมดาเลยใช่ไหมคะ แบบปกติเลย แต่ตัวนี้เนี่ยนะคะที่อึดเนี่ยเขาจะออกเสียงเป็นอ่าเรียกว่ายังไง ทอทหารแบบพ่นลมนะคะ เดี๋ยวครูจะเอามาผสมกับสระอีนะคะ สระอีเขียนยังไงนะคะ บนลงล่างอย่างนี้นะคะอ่าบนลงล่างอย่างนี้นะคะอ่าตัวนี้จะออกเสียงว่า อ่าทืออีเป็นทีนะคะ ส่วนอันนี้ทืออีเป็นทีนะคะ ที ที่ นะคะ ที ที่ เห็นไหมว่าอันเนี้ย ถ้าใครมีทิชชู่นะคะ ทิชชู่ไม่ปลิวนะ อันนี้ทิชชู่ปลิวนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนด้านล่างกันนะคะ ด้านล่างมีวิธีการเขียนตัวที่อึดอยู่นะคะ เดี๋ยวนักเรียนดูพร้อมกันนะลูก มีทั้งหมดสาม step ด้วยกันนะคะ step แรกนะคะ เราทำยังไงก่อนนะคะ นักเรียนทำการลากซ้ายไปขวาก่อนนะคะ step ที่สองก็ซ้ายไปขวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ step ที่สามหนูลากอย่างนี้ลงมานะคะเพราะฉะนั้นเราได้ตัวที่อึดแล้วนะคะ อีกรอบนึงนะคะ เผื่อคนไม่ทันนะคะ รอบแรกนะคะ step แรกของเราก็คือซ้ายไปขวานะคะ step ที่สองก็ซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ step ที่สามบนลงล่างซ้ายไปขวาเท่านี้เราก็ได้ตัวที่อึดแล้วนะคะ ลองฝึกเขียนตามครูเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะคะ นักเรียน เดี๋ยวตรงนี้ครูจะขอให้ใครมาช่วยเหลือครูดีนะ ขอเป็นเลขที่ ยี่สิบเก้าละกันนะคะ อยู่ไหมคะ ยี่สิบเก้า
ก็ลาไปหาหมอค่ะ
ยี่สิบเก้าลาไปหาหมอ ใช่คนที่ลาครูเมื่อวานหรือเปล่า
ใช่ค่ะเขาเพิ่งลาเมื่อกี้เลยค่ะ
อ้าวรอเขาเพิ่งลาเมื่อกี้ โอเค เพราะฉะนั้น ยี่สิบเก้าไม่อยู่นะคะ ขอเป็น สามสิบละกัน สามสิบอยู่ไหม สามสิบ say hi สามสิบขาดเหรอ อ่ะ ถ้างั้นเอาเป็นเลขที่ สามสิบเอ็ดมาไหมคะ
มาค่ะ
โอเค สามสิบเอ็ด หนูสามารถช่วยเหลือครูตรงนี้ได้ไหมคะ
อืมได้ค่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยว สามสิบเอ็ด ดูก่อนนะลูกนะคะ ช่องแรกนะคะ ทื่ออานะคะ ทื่ออารวมกันเป็นท่านะคะ ช่องที่สอง ทื่อยารวมกันเป็น
ค่ะ
โอ้ เก่งมากนะลูก ท่านะคะ ต่อมา ทื่ออเป็น
ทอ
เก่งมาก ต่อมานะคะ ทื่อยอเป็น
เที่ยว
ยอนะคะ ต่อมานะคะ ทื่อโอเป็น
โถ
โทนะคะ ต่อมาทื่อโยเป็น
เที่ยว
เที่ยว โอ้ ดีมาก ออกเสียงดีมากนะคะ ต่อมาทื่ออูเป็น
ทู
ทูนะคะ ต่อมาทื่อยูเป็น
ทิว
ทิว ต่อมาทื่ออือเป็น
ถือ
อ่ะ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 ทื่ออือเป็นอะไรลูก
ถือถือถือ
ทื่ออาเกนะคะ ทื่อ และสุดท้ายทื่ออีเป็น
ที
ที่นะคะ ดีมากนะคะ เก่งมาก พักสู้นะคะ ตบมือให้ทุกคนเลยนะคะ ทั้งทางบ้านที่ฝึกไปกับครูด้วย ทั้งคนที่พูดออกมาอย่างนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะท่าเทีย โทเทียว โทเทียว ทูทิว ทือทีนะคะ เท่านี้เองนะคะ นักเรียนลองฝึกอ่านฝึกเขียนไปเรื่อยๆนะคะ สักวันหนูจะต้องเป็นแชมป์ภาษาเกาหลีนะคะ ด้านล่างนะคะ เช่นเดิมเลยนะคะ ตรงนี้คัดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วตรงนี้ก็ลองฝึกดูนะคะ เอ้ยว่าฟอนต์แบบนี้ตัวที่อึดมันเขียนแบบนี้ได้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันเละมากเลยนะตัวนี้อย่าไปเขียนตามเขานะคะ แล้วก็ภาษาไทยเนาะ ไม่ต้องเขียนเละเหมือนครูนะลูกในชีตนะคะ หนูเขียนให้มันสวยๆนะคะ อันนี้ครูรีบนิดนึงนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะคำศัพท์เหมือนเดิมเลยนะคะ มีหลายคำเลยที่ทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ อย่างเช่นอ่าโน้ตถือโน้ตถือนะคะโน้ตถือกระดาษโน้ตนะคะ มีอะไรอีกนะคะ มีเที่ยวบือนะคะ ห่วงยางพอตเตอร์ เนยต่างๆนะคะ ด้านล่างตรงนี้ไปทำมาให้เรียบร้อยนะคะ ป่ะเราไปดูตัวต่อไปกันนะคะ ตัวนี้ตัวสุดท้ายและสำหรับวันนี้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าตัวพี่อึบนะคะ ออกเสียงแบบพอพานพ่นลมนะคะ นักเรียนตัวพอพานเนี่ยเราเคยเรียนไปแล้วเนาะแบบปกตินะคะ เขาคือตัว พี อึบนะคะ เห็นไหมจำได้ไหม พีอึบนะคะ นี่คือตัว พี อึบนะคะ ออกเสียงพอพานแบบปกติปกตินะคะ แต่ตัวนี้ที่เรากำลังเรียนกันอยู่นะคะ คือตัวพี่อึบนะคะ เพราะฉะนั้นต่างกันนะลูก เขียนก็ต่างกันแล้วออกเสียงก็ต่างกันนะคะ เพียงแต่ว่ามันคล้ายๆกันนิดนึง ต่างกันแค่ว่าอันนึงออกเสียงแบบปกติ อันนึงออกเสียงแบบพ่นลมนะคะ เดี๋ยวครูจะเอามาเขียนรวมกับสระอูนะคะ จำสระอูได้ไหมคะ สระอูเขียนอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ สระอู เอาเบี้ยว <laughs> ขออภัยนะคะ อ่ะ เริ่มจากอันนี้นะคะ พืออู รวมกันเป็นภูนะคะ เสียงพอผ่านธรรมดาธรรมดานะคะ อันนี้พืออูเป็นผู้นะคะ ภูผู้ ภูผู้นะคะ เสียงมันจะแบบดมออกมาเยอะเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันนะคะ วิธีการเขียนอันนี้เขียนยากนิดนึงนะคะ มีทั้งหมด สี่ step ด้วยกันนะคะ step แรกนะคะ เดี๋ยวหนูดูนะคะ ลากซ้ายไปขวาอย่างนี้ก่อนนะคะ step ที่สอง ลากลงมานะคะ step ที่สาม ลากลงมานะคะ step ที่สี่ ซ้ายไปขวานะคะ หน้าตาเขาคล้ายตัวพายปะของ เออไม่ใช่ตัวพายตัวอะไรนะ เป็นสัญลักษณ์
เลขโรมันเลขโรมัน
เออเลขโรมันหรืออะไรสักอย่างของแบบคณิตศาสตร์นะเขาคล้ายๆกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะสี่ step ของเรา step แรกนะคะ ซ้ายไปขวาลากลงมานะคะ step ที่สามลากลงมาแล้วก็ step ที่สี่แบบนี้เท่านี้เราก็ได้ตัวพี่อึบที่สวยงามแล้วนะคะ นักเรียนดูให้ดีนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวพี่อึบนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะสุ่มให้คนมาช่วยเหลือครูสักหน่อยนะคะ ขอเป็นเลขที่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกยี่สิบสี่อยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
สามารถช่วยครูได้ไหมลูก
ค่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวยี่สิบสี่แล้วก็ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะคะ ช่องแรกนะคะ พืออาเป็นผ่านะคะ เพราะฉะนั้นช่องที่สองนะคะ พือยาจะเป็นอะไรคะ
พยา
พยาเอ้าเก่งมากนะคะ ต่อมานะคะ พืออเป็น
พอ
พอนะคะ ต่อมาพือยอเป็น
พยอ
พยอนะคะ ต่อมาพือโอเป็น
พโย
อ่ะพือโอเป็น
โพ
โพนะคะ เก่งมากนะคะ ต่อมาพือโยเป็น
พโย
เพียวนะคะ ต่อมาพืออูเป็น
พู
ผู้นะคะ ต่อมาพือยูเป็น
พยู
พิวนะคะ ต่อมาพืออือเป็น
พือ
พือนะคะ และสุดท้ายพืออีเป็น เป็นเป็นพี่นะลูก
ที่
เป็นพี่นักเรียนนักเรียนอย่าโดนหลอก
ที่
อย่าโดนหลอก <laughs> อย่าโดนหลอก อย่าโดนหลอก อันนี้ครูผิดพลาดเองนะคะ ขออภัยนะคะ ตรงนี้นะคะ นักเรียนแก้ไขในชีตของหนูทุกคนด้วยนะคะ มันไม่ใช่คำว่าที่นะลูก มันเป็นคำว่าพี่นะคะ พี่พอผ่านนะลูก อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ คำแรก พาเพีย พอเพียว พอเพียว ผู้ผิว พือ พี่นะคะพาเพียพอเพียวพอเพียวผู้ผิวพื้อผีนะคะ เราออกเสียงเร็วๆตามครูดูซิมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเอาไปเขียนมาให้เรียบร้อยนะคะ เช่นเดียวกันฟอนต์ด้านล่างนะคะ เฮ้ยไอตัวนี้มันก็เป็นตัวพี่อึบได้เหรอครูนะคะ เขียนหวัดมากนะคะ นักเรียนอย่าไปเอาเขาเป็นเยี่ยงอย่างนะลูกตัวนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ได้เด็ดขาดสิ่งที่หนูต้องเขียนนะคะ เออแบบนี้กำลังดีนะคะโอ๊ยแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่แบบนี้ห้ามนะลูกนะ มันอ่านยากมากเลยนะคะ และก็ด้านล่างนะคะ ลองมาดูว่าคำศัพท์ไหนที่เขาใช้ตัวพี่อึบในการออกเสียงเอามาเขียนต่างๆนะคะ อย่างเช่นคำแรกนี่ก็คือพัตทีพัตทีก็คือปาร์ตี้นั่นเองนะคะ นอกนั้นหนูเรียนตัวสะกดเรียนอาพยัญชนะมาหมดแล้วนะคะคำนี้พกคือนะคะ มันมาจากคำว่า fork ใช่ไหมคะ ของอังกฤษเนาะใช่ไหมที่แปลว่าส้อมนะคะ และก็ด้านล่างนะคะ ก็ทำให้เรียบร้อยเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้ไป เป็นอย่างมากนะคะ บางคนที่หากมีข้อสงสัยหรือมีเรื่องอื่นนอกเหนือจากเรื่องเรียนนะคะ ที่อยากถามอาจจะเป็นครั้งก่อนนะที่ถามมาเรื่อง V บี ที เอส หรือว่าเรื่องใครก็ได้นะคะ ที่หนูสงสัยยังไงสอบถามครูมาได้เลยนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะคนที่ไม่เข้าใจเลยยังไงก็ตอนนี้หนูออกเสียงไม่ได้เลยเอาสระมาผสมกันหนูก็ยังงงอยู่ดีนะคะ รีบทักมาหาครูโดยด่วนเลยนะคะ ครูยินดีจะสอนให้เพิ่มเติมนะคะ วันเสาร์ก็ได้หรือว่ายังไงก็ได้แค่อยากให้หนูอ่านออกให้ได้นะคะ ไหนๆก็มีโอกาสได้เรียนภาษาเกาหลีแล้วเนาะเราจะได้มี skill ติดตัวไปอ่าเวลาไป เรียนต่อหรือว่าจะเอา port ไปยื่นที่อื่น หรือยังไงก็แล้วแต่แล้วก็คิดเผื่อคนที่อยากจะเข้าแผนภาษาเกาหลีหนูก็จะได้มีความรู้พื้นฐานตรงนี้ติดตัวไว้ไม่หายไปไหนนะคะ ยังไงถ้ามีปัญหานอกเหนือจากเรื่องเรียนเรื่องอื่นเรื่องไอดอลเกาหลียังไงก็มาปรึกษาครูได้นะคะ วันนี้นะคะก่อนที่เราจะลาจากกันไปนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาเรียนตอนนี้นะคะทำการพิมพ์เลขที่เข้ามาในช่องแชทเพื่อที่ครูจะได้เช็คชื่อนะคะ หลังจากที่หนูพิมพ์เสร็จแล้วสามารถออกจากห้องนี้ไปได้เลยนะคะ โอเค วันนี้พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อันยอง
สวัสดีค่ะ
เอ๊
ครูเลขที่สิบมานะ
ที่สิบมานะอ่ะหนูพิมพ์ไม่ได้เหรอลูก พิมพ์ได้ไหมคะ
ครูสามสิบ
พิมพ์พิมพ์ในช่องแชทนะลูก พิมพ์ในช่องแชทอะช่อง
แล้วค่ะ
ช่องแชทอ่ะพิมพ์เลยพิมพ์เลย
고생했어요
네, 고생했어요. 고생하셨어요. <laughs> เก่งมากลูก
ค่ะ
네, 수고했어요. อ่า คนที่ยังอยู่ในแชทคือหลับหรือเปล่าลูก คนที่ยังอยู่เนี่ย ใครเนี่ย ฮัลโหล นักเรียน หนูหลับหรือเปล่า นักเรียนออกไปได้แล้วนะลูก หมดข้าวแล้วนะคะ